แต่บางคนน่ะก็อยากจะเพิ่มอุบัติเหตุ
อืม
เพราะว่าชอบในความเร็ว
ค่ะ
ขับสองล้อมันต้องเร็วมันต้องแรงมันแบบอยากบิดเสียงดังๆ
อา พี่ปุ๊กพูดแบบนี้รู้เลยว่ากำลังพูดถึงสายแว้น
สายแว้นนะที่ชอบออกมาป่วนเมืองตอนกลางคืนแล้วคือความเร็วของคุณหรือเสียงที่คุณไปดัดแปลงให้มันดังๆอ่ะ
<humming> ใช่ไหม ค่ะ เสียงท่ออะเนาะ
มันรบกวนชาวบ้าน
นอนอยู่ดี ๆ กำลังนอนหลับฝันดีฝันถึงชายหนุ่มคนที่เรารัก
อ๋อ ใช่ เออแล้ว
สะดุ้งตื่นค่ะ
มันไม่ใช่แค่เสียงไงเพราะว่าคุณไม่ได้ไปแว้นกันอยู่บนถนนที่มันเป็นเลนเฉพาะสำหรับการแข่งขันคุณมาแว้นกันอยู่บนถนนเพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมทางของคุณอ่ะก็เสี่ยงชีวิตไปด้วยอันตรายไปด้วยเอาลองดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะโอ้โหมากันเป็นขบวนแล้วก่อนที่จะเห็นตัวรถ
ค่ะ ค่ะ เสียงมา ก่อน
เสียงมาก่อนแอนมาแต่ไกลเลยอ่ะเออ
คือเสียงเดินทางแบบด้วยความรวดเร็ว
เสียงมาได้ไวกว่า
เสียงมาก่อน
เออ แล้วต้นเหตุ
รถจักรยานยนต์มาทีหลังตามมา
ค่อยตามมาแล้วมาเป็นขบวนอย่างที่บอกเลยนะคุณผู้ชมก็เป็นกลุ่มเด็กแว้นที่มาตามนัดจริงๆมาทุกวันหยุดเลยค่ะแล้วก็มาสร้างความเดือดร้อนรำคาญทั้งเรื่องของอ่ะเสียงที่บอกว่ามาก่อนเลยและความเสี่ยงเพราะว่าคุณขับแข่งกันความใช้ความเร็วกันอยู่บนถนนทั่วไปที่คนอื่นเขาก็ต้องกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ คือเป็นถนนสาธารณะ
ถูกต้อง
ที่ทุกคนใช้ร่วมกันไม่ใช่สนามแข่ง
ใช่ อืมเขาก็ต้องเหมือนเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงด้วยเหมือนคันนั้นย้อนสอนปะนั่นน่ะ
อืม
เหมือนขี่ย้อนกลับไปอีกนะเนี่ยเห็นไหมมันอันตรายมากๆชาวบ้านเขาทนไม่ไหวค่ะจัดการหน่อยค่ะคุณตำรวจนี่ก็เลยแจ้งไปที่สภ.เมืองกาฬสินธุ์นะคะให้มาช่วยเหลือหน่อยก็เลยนำมาสู่การตั้งด่าน
ค่ะ มาแล้ว
ตั้งจุดสกัด
ค่ะ
จับเด็กแว้นนี่มากันเลยค่ะบนถนนเส้นบายพาสโกบฮมุกดาหารนะคะตรงตำบลห้วยโพกำมลาไสยนะ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณสะพานบ้านสุขสวัสดิ์ตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
อืม
เอาบอกแบบนี้เดี๋ยวสายแว้นบอกเดี๋ยวฉันหลบตรงนี้ไม่ไปเขาเดี๋ยวเขาเปลี่ยนที่ไปเรื่อย
ค่ะ เออ แล้วสรุปคุณตำรวจจับได้ไหมคะ ในที่เนี้ย
ๆจับได้สิคะเออมาตั้งขนาดนี้การข่าวไม่ดี
อานี่ไง แปลว่าการข่าวไม่ดี <chuckles> การข่าวไม่ดี <chuckles>
ต่อให้คุณเปลี่ยนที่เขาก็รู้ว่าคุณจะไปทางไหนอะไรยังไงบ้างนะคะก็มีการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพแล้วก็แต่งท่อเสียงดังได้สี่คัน
ค่ะ
คนขี่เป็นเยาวชนหมดเลยเพราะฉะนั้น้
โอ
ก็ต้องมีการยึดรถจักรยานยนต์นะคะไปที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีแล้วก็ต้องเชิญพ่อแม่ผู้ปกครอง
น่ะเห็นไหม ก็เวลาเกิดเรื่องเกิดราวกับคนที่เป็นเยาวชนอยู่
มาด้วยเลย ใช่
ก็ต้องเรียกพ่อแม่ผู้ปกครองนี่แหละมารับทราบด้วย
เรียกว่ามีความผิดด้วยดึกดื่นแบบนี้ทำไมคุณปล่อยให้ลูกของคุณเยาวชนเยาววัยรุ่นต่างๆมาสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านอันนี้พ่อแม่ก็มีความผิดด้วยแต่พ่อแม่ก็บอกว่าฉันก็พูดแล้วฉันไม่ได้อนุญาตเลยมันก็แอบไปกันแต่เนี่ยก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่คุณก็จะต้องไม่ให้ลูกของคุณไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ค่ะ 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 อืม
ไม่งั้นนะเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเอาผิดดำเนินคดีตามกฎหมายพ่อแม่ลูกเลยจ้ะนะคะอ้าวเนี่ยก็ฝากกันไว้ด้วยละกันดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ ค่ะเป็นวัยรุ่นก็กลับตัวกลับใจแล้วกันเนาะ
เรื่องของรถจักรยานยนต์ อืมเอาจริงๆมันไม่ใช่แค่เสียงดังอย่างเดียวถ้าลูกคุณน่ะออกไปมัน
นะคะ
มันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดอุบัติเหตุกับลูกคุณ
ใช่ ก็คือเป็นอันตรายทั้งตัวคุณ
อืม ใช่
แล้วก็ผู้อื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ